จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ 0890329964 ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิต เรื่อง กรรม ที่ทำให้ไม่มีคู่รัก ชื่อสมมุติ บี บีเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นผู้หญิงที่ ดูสวยมีเสน่ห์ แต่บี มักจะโดนหักอกอยู่บ่อยๆและไม่ว่าผู้ชายคนไหน ที่เข้ามาในชีวิตของบี มักจะเอาเปรียบ และ ก็จากไป ก่อนที่จะจากไป ก็มักมีคนใหม่ ทำให้บีต้องเจ็บช้ำใจอยู่บ่อยๆ บีจึงมาไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เพื่ออยากจะรู้ว่า กรรมอันใด ที่ทำให้บีต้องเจอกับชีวิต ที่เป็นเช่นนั้น เมื่อไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงรู้ว่า แท้ที่จริงบี เคยสร้างกรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักไว้ เมื่อสองชาติที่ผ่านมา บี เคยเกิดเป็นผู้ชายที่หน้าตาดี และ มี ตำแหน่งลาภยศที่สูงศักดิ์ แต่บี มีภรรยา ไม่รู้จักจบสิ้น ไม่รู้จักพอ คือเห็นผู้หญิงสวยๆที่ไหน เห็นใคร ที่น่าสนใจ ก็จะ ต้องได้เขา มาเป็นภรรยา บี สร้างกรรม ทำให้ผู้อื่นต้องเจ็บช้ำ ทรมานใจ ไว้ในชาตินั้นมาก แม้แต่ ชาติที่ผ่านมา บีมาเกิด เป็นผู้หญิง บีได้เกิดมาเป็นคุณครูสอนหนังสือ แต่ตลอดชีวิต ก็ไม่มีคู่ครอง เพราะตน ได้สร้างกรรมกับ ผู้หญิงเหล่านั้นไว้ในชาติที่สาม เมื่อเกิดมาในชาติที่สอง ก็ไร้คู่ และในชาติปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน ที่ยังหาใคร ถูกใจไม่ได้จริงใจไม่ได้ เข้ามาในชีวิต ก็มีแต่เอาเปรียบตนและก็ผ่านไป เพราะเขาเหล่านั้นคือเจ้ากรรมนายเวร คือผู้หญิงเหล่านั้น ที่เคยทอดทิ้ง ทำให้เขาเสียใจในชาติที่สาม เมื่อรู้เช่นนี้ จึงได้แนะนำว่า ให้บีตัดกรรม ขอขมากรรม ต่อผู้หญิงทั้งหลาย ต่อดวงจิตทั้งหลาย ที่เคยเบียดเบียนล่วงเกินต่อเขามา เพื่อให้ผ่อนหนัก ให้กลายเป็นเบา ขอให้อานิสงส์บุญ จากการหยิบยกเรื่องราวตัวอย่างดวงจิต ของบีมาเป็นธรรมทานในวันนี้ จงส่งผลให้ ชีวิตของบี ได้พบกับคู่รัก ที่รักจริง และจริงใจกับบีตลอดไป